ดึกดื่นยังมากลับบ้านอีกบ่สั่งเว็บ
บ่ครับ
บ่ครับโอ้ยเว็บพันมา พันมาลืมฟอย เฮ็ดยังนี่ เอาเอาขาออกไหม
หา
เออ Fresh Water เอ็ม อี โน สอง
ให้นั่งแหน่เด้อครับ
cooler ระบายความร้อน น้ำจืด หล่อเย็นเครื่องจักร
ครับ
test กี่โลพี่แคร์แคลรี่
ห้าโลครับ
ห้าโล test รั่วเนาะ test หลอด หลังจากทำความสะอาดแล้วนะแยงลุงแยงรู ก็ขั้นตอนสุดท้ายนั่นก็คือการ test แรงดัน แรงดันลม นะ ครับตลอด โอ้ยแยงสะอาดนะครับแยงสะอาด มีลูกค้านะครับเขามา คอมเมนต์บอกว่าช่างแยงยังไงไม่สะอาดเลยว่าสันโอ้ยดู <laughs> เอ่อ cooler นะครับผมที่ใช้น้ำทะเลเนาะมันก็สะอาดสุดๆได้แค่นี้แหละ ถ้าจะสะอาดกว่านี้ก็เสี่ยงเนาะ หลอดทะลุนะครับเพราะมันต้องใช้เครื่องมือพิเศษเนาะปั่นกระทุ้งกระแทก ไม่งั้นก็ใช้เคมีนะครับมันก็เป็นการกัดกร่อน ทำให้เกิดความเสียหายได้เนาะ มันไม่มีวิธีแก้ไขมันมีแต่วิธีป้องกันนั่นก็คือ แยงบ่อยๆบ่แม่นขี้ข้านนั่งกินเขานอนกินเขาเลือดซื่อๆเด้
ใส่ถุงยาง
เดือนหนึ่งนี่แยงหูจักเทื่อหนึ่งนะครับแยงหูว่าซั่น
ครับ
หูสิได้สะอาดสะอาด
จะได้ไม่อูดไม่รูดไม่ตันนะครับ
<laughs> หูสิได้บ่ตันว่าซั่น ทำนี่แหละ จบๆ